สวัสดีค่ะ พบกับนัทนะคะ ตอนนี้นะคะนัทอยู่ที่โครงการนะคะ มัณฑนา อ่อนนุชวงแหวน 4 ค่ะ ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการของ Land and House ค่ะทำเลที่ตั้งนะคะ อยู่บนถนนนะคะเลียบวงแหวนกาญจนาภิเษกค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นค่ะ เนื้อที่นะคะอยู่ที่ 63.5 ตารางวา เนื้อที่เยอะมากๆนะคะ เพราะว่ามีพื้นที่ด้านข้างนะคะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านอยู่ที่ 136 ตารางเมตรค่ะ ประกอบไปด้วย 3 ห้องนอนนะคะ แล้วก็ 3 ห้องน้ำ2ที่จอดรถค่ะ แล้วก็ด้านหน้าบ้านนะคะไปทางทิศเหนือนะคะ ส่วนแรกของบ้านนะคะ ก็จะเป็นส่วนที่จอดรถนะคะ ตรงนี้สามารถจอดรถได้ 2 คันนะคะ ด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ มีสวนค่ะ แล้วก็ลงหญ้าไว้เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้พอดีหน้าฝนนะคะหญ้าก็จะเยอะนิดนึง บ้านหลังนี้ที่ว่าเนื้อที่ 63.5 ก็คือมีขนาดใหญ่นะคะ มีบริเวณพื้นที่นะคะที่เราสามารถที่จะต่อเติมนะคะทำเรือนรับรองนะคะ หรือว่านะคะอาจจะทำเป็นแบบว่าสระว่ายน้ำนะคะ เป็นศาลานั่งเล่นนะคะ หรือว่าเรือนเพาะชำต้นไม้ได้เลยค่ะ แล้วก็โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่เชื่อมต่อไปสู่โซนรับประทานอาหารของในตัวบ้านค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นด้านหลังของตัวบ้าน สามารถเดินได้รอบบ้านนะคะ บริเวณต้นไม้ตรงนี้ถัดไปต้นไม้อาจจะเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าเจ้าของไม่ได้ค่อยได้อยู่อาศัยค่ะ เข้ามาในตัวบ้านนะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณชั้นล่างค่ะ โซนแรกนะคะก็คือเป็นโซน living room ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะก็จะขายพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์บางส่วนค่ะ แต่ว่าในส่วนของโซฟานะคะ หรือว่าชุดรับแขกเนี่ยก็จะไม่ได้รวมในส่วนนี้นะคะ ตัวบ้านตัวผนังบ้านนะคะ ก็จะเป็น precast ค่ะ ซึ่งมีการทำสีนะคะ เป็นสไตล์ loft นะคะ ตัวผ้าม่านนะคะ มีการตกแต่งเป็นผ้าม่าน 2 ชั้นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ถัดมานะคะเป็นโซนรับประทานอาหารนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะทานอาหารสำหรับ 4 ที่ค่ะพร้อมเก้าอี้นะคะ แล้วก็บริเวณด้านข้างของโซนทานอาหารนะคะ ก็จะเป็นวิวที่สามารถมองออกไปด้านข้างของตัวบ้านได้ค่ะ เดินออกไปได้เลยนะคะ บรรยากาศนะคะร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ตัวบานกระจกบานประตูรอบบ้านนะคะ ก็จะมีตัวสัญญาณ Magnetic System นะคะ ซึ่งเป็นสัญญาณการขโมยนะคะ ส่วนถัดมานะคะก็จะเป็นส่วนห้องครัวค่ะ ซึ่งบริเวณหน้าห้องครัวนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือแถมตู้เย็นให้ด้วยนะคะ ส่วนห้องครัวนะคะก็จะมีทำเคาน์เตอร์ปูนไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น step นะคะ ลงไปห้องน้ำแขกค่ะด้านล่าง เดี๋ยวขึ้นไปชมชั้น 2 ของตัวบ้านกันนะคะ ขึ้นมาชั้น 2 นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องแสงธรรมชาตินะคะ ข้างบนนะคะก็จะประกอบไปด้วย 3 ห้องนอนนะคะ แล้วก็ 2 ห้องน้ำค่ะ ห้องแรกนะคะเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องที่อยู่ด้านข้างซ้ายของตัวบ้านค่ะ แล้วก็เป็นวิวหันหน้าออกไปทางทิศเหนือนะคะ ตัวห้องนี้นะคะก็จะแถมในส่วนของ เตียงค่ะ แอร์นะคะผ้าม่านค่ะ แล้วบริเวณระเบียงนะคะก็สามารถ ออกไปสัมผัสกับธรรมชาติด้านหน้าบริเวณบ้านได้เลยค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะแถมตู้เสื้อผ้านะคะ ส่วนของห้องน้ำนะคะ ตัว ชักโครกนะคะก็จะเป็นระบบอัตโนมัติค่ะ แล้วก็แยกส่วนเปียกนะคะ ส่วนแห้งของห้องน้ำไว้ให้ค่ะ ถัดมานะคะ อันนี้เป็นห้องนอน รองค่ะของห้องนอนใหญ่นะคะ ห้องนอนรองนะคะ ก็จะอยู่ด้านขวาของตัวบ้านค่ะ แล้วก็อยู่บริเวณหน้าบ้านนะคะ มีเตียงนะคะ แอร์นะคะ ตู้เสื้อผ้าค่ะ โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ แล้วก็ชั้นวางทีวีค่ะ อีกห้องหนึ่งนะคะ จะเป็นห้องที่ 3 ค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะ ตอนนี้นะคะก็ดัดแปลงนะคะ เอาเป็นห้องทำงานห้องดนตรีนะคะ ห้องนั่งเล่นได้นะคะ แล้วก็ห้องนี้นะคะก็จะมีแอร์ไว้นะคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าไว้ให้แล้วค่ะ และตรงนี้นะคะบริเวณด้านข้างบ้านนะคะ ก็เป็นสวนร่มรื่นสบายตาแบบนี้นะคะ บ้านหลังนี้อายุประมาณ 7 ปีนะคะ แล้วก็เป็นเฟสสุดท้ายนะคะของโครงการนะคะ ก็ถือว่าใหม่อยู่ค่ะ แล้วก็ในตัวโครงการมีทั้งหมด 356 ยูนิตนะคะ การเดินทางนะคะก็สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะ อยู่ติดกับถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกค่ะ สามารถเดินทางไปห้างเมกะบางนานะคะ สนามบินสุวรรณภูมินะคะ สามารถเข้ามาทางเส้นบางนาตราดนะคะ เส้นอ่อนนุชนะคะ พระราม 9 หรือมอเตอร์เวย์ได้เลยค่ะสำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกของโครงการนะคะก็จะมีคลับเฮาส์สระว่ายน้ำนะคะ ฟิตเนสนะคะสวนสาธารณะนะคะ แล้วเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะคะ ขับผ่านเข้ามาในโครงการนะคะ ก็จะแบบร่มรื่นมากเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ราคาดีมากๆเลยค่ะ รีบติดต่อนัดมานะคะ ที่เพจ Nutty Property Consultant ค่ะ หรือว่าทักแชท ทักไลน์นะคะ โทรสอบถามกันมาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ